พี่ซี มันนอนอยู่นี่หนึ่งวันหนึ่งคืนเนาะเอาตัวรอดอยู่ อ่างเก็บน้ำนี่แหละพี่น้องเว้ย นี่แถวนี้เนาะบริเวณนี้เนาะ พี่ซีน่าจะไป สอดบอลที่เฮาสินอนเนาะอยู่พ้นเนาะต้นไม้สูงพ้นเนาะ เพราะว่าพี่ซีเอาเบ็ดตกปลามาแล้วก็ จะไปหาหอยแล้วก็ไปตกปลาเนาะ ถ้าว่าใกล้ ประมาณห้าโมงเนี่ยพี่ซีจะไป ตกปลา เพราะว่ามาคนเดียวเนาะ จะมานอนอยู่นี่หนึ่งวันหนึ่งคืน แล้วมื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้าเนาะใส่เบ็ดตกปลาเนาะถ้าว่าบ่ได้นี่ สิเมือบ้านเนาะ ติดตามเบิ่งไปเนาะพี่น้องเนาะ ว่าคืนนี้พี่ซีจะ เอาตัวรอดจังใดเนาะ น่าจะไปหาบอนนอนอยู่ถึงๆ แถวนี้นะก็มีพวกเด็กน้อยนะ มาหาหอยและหาปลาเนาะ เด็กน้อย แล้วทำพ้นเขาหาปลาเนาะพี่น้องเนาะ ปิ้นหอยกิน เก็บได้หอยอะไรเติบ นี่พวกเด็กน้อยหาปลา หาหอย บอนนอนนะบอนนอนพี่ซีเนาะ พี่ซีจะนอนอยู่นี่หนึ่งวันหนึ่งคืนหาอาหาร ใช้ชีวิตเอาตัวรอดอยู่ อ่างเก็บน้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่อุปกรณ์ใช้เบ็ดตกปลานี่เนาะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยังเช้าอยู่ยังมี พี่น้องหาปลาแล้วก็มีเด็กน้อย หาหอยทิ้ง เดี๋ยวพี่ซีจะลงไปก่อนเพราะว่ายังเช้าพี่ซี ลงไปหาหอยก่อนเนาะ ว่าคืนนี้เอาสิ ในพวกหอยนี่ มาย่ำกินหรือว่าปิ้นกินพี่น้อง ฟ้าได้ตัวใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยสุดยอดเลยพี่น้องเลย เอามือเลยเนาะพี่น้อง ไปลุ้นกันเนาะ หาหอยเด้อพี่น้อง เจอแล้ว เจอแล้วหอยทากนี่ โอ้โหลูกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อืม หนึ่งแต้มเนาะ เพราะเราเก็บหอยแถวนี้แหละ จึงได้กิน นี่พี่น้องก็ได้ ประมาณนี้เนาะน่าจะกินบ่หมดแล้ว เดี๋ยวสิไปปิ้งกินเนาะ เพราะว่า เอาสักนี้แหละก็พอกินเนาะ ยังเช้าอยู่เนาะยังเช้าอยู่ ยังเช้าอยู่เดียว ให้ ตะเวนตกนิดนึงเนาะประมาณห้าโมงเนี่ย พี่ซีจะตกปลาเนาะ เดี๋ยวสิไปก่อไฟแล้ว ปิ้น หอยกินก่อนเนาะ อืม ใส่เกลือลงไปนะพี่น้อง ทาเกลือนิดนึงให้มันมีรสชาตินิดนึงก่อนนะ ใส่พริกลงไปมะเผ็ดลงไป โอ้ตาแซ่บสุดเลย นี่รอทาปื๊ดหนึ่งเนาะ สุดแล้วค่อยกินนะพี่น้องเนาะ ใส่มันเผ็ดๆส่วนตัวนี้น่าจะเป็นข้าว เอาใบกล้วยห่อแล้ว ข้าวเหนียวอยู่ในนะพี่น้อง ย่ำแบบนี้แหละ ให้มันมีกลิ่นนิดนึง กิน กินข้าวนะพี่น้องนะนี่หอยตัวนี้ อืม สุดยอด เขาจะเป็นตัวนี้นะเขาเนาะ เขาสารเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เจ้าอะไรพี่น้องเอ้ย อืม เพราะว่าเขาตัวนี้เขาใส่น้ำกะทิแล้วก็ใส่ น้ำตาลเนาะลงไป อืม ใส่เหยื่อตัวนี้นะพี่น้อง เบ็ดตกปลา สีจะใส่ตัวนี้ น้องพี่น้องเนาะแถวนี้มีคนมาหาปลาหลายโพดเนาะ ก็เลยบ่มีปลามากินเบ็ด แล้วเดี๋ยวนี้ใกล้สิจะมืดแล้วเนาะนี่ตะเวนใกล้สิจะตกแล้ว แล้วพี่ซีจะไปนอนเนาะนอนแล้วมื้ออื่นตื่นเช้าๆมา ค่อยมา ใส่เบ็ดเนาะ เพราะว่าตอนใกล้สิจะมืดนี้มีคนหลายโพด มาหาปลาเนี่ยเนาะ ก็เลยบ่มีปลามากินเบ็ดเนาะ เดี๋ยวพี่ซีจะไปนอนอยู่พูนเนาะ ตอนกลางคืนนี่พีซีจะเอา ไฟใสเนาะมาส่องว่าสิมีตัวปลา ขึ้นมาเนาะแล้วก็ จะเก็บหอยตาม แม่น้ำนี่เลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเดี๋ยวนี้บรรยากาศนี้สวยงาม สุดยอดเลยพี่น้อง พี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้มืดแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหาปลาไม่ได้เลย คืนนี้เอาซีนอนนี่มืออื่นเช้าเนาะ มืออื่นเช้าเนาะ จะไปตกปลาเนาะ เพราะว่ามื้อนี้พี่ซีตกปลาไม่ได้จักตัวเลยเนาะ ก่อไฟไปนี่นอนไปนี่แน่พี่น้อง อียะ นอนในผ้าอูไปนี่แหละ เย็นสบาย นอนไปนี่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่ามื้ออื่นเช้าเนาะมื้ออื่นเช้าถ้าว่าพีซีไป ตกปลาถ้าว่าได้นี่พีซีจะถ่ายให้เบิ่งเนาะ ถ้าว่าตกปลาบ่ได้เนี่ยพีซีจะเมื่อบ้านแล้วเนาะ แล้วเราสิเจอกันมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ไฟแฮงเนาะ